สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮามาเว้าว่าด้วยเรื่องการเด็ดยอดพริกนะคะ ปกติแล้วครูหนูเพียรก็จะเด็ดยอดพริกหลังจากที่แยกมาปลูกลงกระถางน้อยๆนี่แล้วนะคะ เป็นกระถางขนาด 6 นิ้วค่ะท่านผู้ชม ใส่กระถางละ 2 ต้นนะคะ ที่นี่เฮาเอาลงกระถางแรกๆ เขายังตั้งตัวบ่ได้ เฮาก็จะยังบ่เด็ดยอดนะคะ พอเขาตั้งตัวได้แล้ว เริ่มออกยอดใหม่แล้วนะคะ เฮาก็เริ่มเด็ดยอดได้เลยค่ะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 5 ถึง 6 ใบนะคะ นี่ค่ะ เด็ดแบบนี้นะคะ เป็นหยังจั่งเด็ดยอดนะคะ เฮาเด็ดยอดแล้วเพิ่นจะแตกยอดออกค่ะท่านผู้ชม ถ้าเฮาบ่เด็ดเขาก็จะสูงชะลูดขึ้นไปนะคะ แล้วก็บ่มียอดหลาย บ่มีผลผลิตหลาย นี่ค่ะ เฮาสามารถเด็ดยอดได้หลายเทื่อนะคะ ถ้าเด็ดแล้ว เฮาดูแลไปเรื่อยๆ เพิ่นสูงขึ้น เฮายังบ่พอใจในพุ่มของเพิ่น มันสูงชะลูดเกินไป มันได้ยอดยังบ่หลาย เฮาก็สามารถเด็ดยอดได้อีกค่ะท่านผู้ชม แต่อย่าเด็ดจนใบโล้นนะคะ ต้องเหลือไว้ให้เพิ่นนำ เหลือไว้ให้เพิ่นนำนะคะ สี่ห้าใบ หกใบก็ได้ค่ะ คือเฮา บางเทื่อเฮาอยากเด็ดลงลุ่มๆลงไปอีกนะคะ แต่ว่าพอเฮาเด็ดลงลุ่มๆแบบนี้นี่ มันก็จะบ่เหลือใบนะคะ เฮาก็จำเป็นจะต้องเด็ดสูงขึ้นมานะคะ เพื่อให้เหลือใบไว้ค่ะ กำลังแตกยอด กำลังเขียว ก็เด็ดออก กำลังงามงามงามนะคะ ยอดกำลังพุ่งนะคะ ก็พอดีเลย เฮามาเด็ดปุ๊บ เขาก็จะแตกปุ๊บออกไปค่ะ ดีกว่าให้เพิ่นขึ้นข้างเทิง เดี๋ยวจะงามขึ้นไปข้างเทิง เฮาอยากให้เพิ่นงามออกไปทางข้างนำนะ เพาะกล้าหมากพริกพันธุ์นี้นี่ 2 เม็ดแค่นั้น 2 หน่วย เว้าง่ายๆซะ โอ้ย ได้เยอะเลยค่ะ หมากพริก 2 หน่วยได้แยกออกมาได้ตั้งหลายกระถาง หมากพริกหน่วยหนึ่งเฮาเอาไปกล้านี่ ได้บ่ต่ำกว่า 20 กระถางนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะว่าครูหนูเพียรเด็ดยอดแบบใดแน่นะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้ก็เด็ดไปแล้วนะคะ กำลังแตกยอด นี่ค่ะ ถ้าเฮาเด็ดแล้วเขาจะแตกยอดเป็นพุ่มสวยตั้งแต่น้อยๆเลยนะคะ บ่ต้องเสียดาย รุ่นใหญ่นี่ก็เด็ดได้คือกันนะคะ ก็กำลังแตกยอดออกคือกันค่ะ ทีนี้พอเด็ดยอดแล้วเพิ่นก็จะเป็นทรงพุ่ม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะคะ เด็ดได้อีกนะคะท่านผู้ชม ถ้าเฮายังบ่พอใจ ยอดยังได้บ่หลายนะคะ บ่อยากให้เพิ่นสูงขึ้น เฮาก็เด็ดยอดได้อีก แต่กระถางนี้นี่ครูหนูเพียรพอใจแล้วนะคะ บ่เด็ดอีกนะคะ ในช่วงนี้ต้องเบิ่งอีกซะก่อน มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม หมากพริกรุ่นเดียวกันกับต้นเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ สูงเกินไป เฮาเด็ดยอดได้อีกค่ะ นี่ค่ะ เด็ดได้อีก เอาประมาณใด อันนี้ตัดละเทื่อหนึ่ง นี่ก็ตัดละเทื่อหนึ่ง ตัดอีกค่ะ นี่นะคะ ยาวขนาดนี้เลยนะคะ ถ้าเฮาบ่ดูแลอยู่เรื่อยๆนี่ มันก็จะเป็นการปล่อยให้สูงขึ้นเกินไป ยอดนี้ก็ตัดได้อีกค่ะ นี่นะคะ เพื่อให้พุ่มออกมาใหม่แล้วก็สวยงามกว่าเก่า นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งกระถางหนึ่งที่เป็นผลที่ได้จากการเด็ดยอดนะคะ กระถางนี้เด็ดยอดไปละเทื่อหนึ่งนะคะ ยังบ่เด็ดอีก เพราะว่ายังเป็นที่พอใจอยู่นะคะ พุ่มกำลังสวย กำลังจะออกดอกค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ถ้าเฮาบ่เด็ดยอดมันจะบ่เป็นแบบนี้เลย มันจะสูงกระเดวกระเดวชะลูดชะลูดขึ้นไปนะคะ
ถ้าเด็ดแบบนี้ถือว่าสูงโพดนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ลงมาแบบนี้สูงโพดค่ะ เด็ดแล้วเทื่อหนึ่งก็แตกออกไปแล้ว เป็นพุ่มแล้ว แต่ว่าบ่เป็นที่พอใจนะคะ มันสูงชะลูดเกินไปนะคะ กระถางนี้โอเคแล้ว ต้นนี้เพิ่งตัดเทื่อเดียวนะคะ เขาก็ได้ทรงพุ่มที่พอใจแล้วนะคะ ก็บ่ต้องตัดอีก พริกพันธุ์นี้นี่เขาจะเป็นทรงพุ่มดีอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะบ่สูงชะลูดนะคะ
ทีนี้ไปเบิ่งว่าถ้าเป็นทรงใหญ่กว่านี้ตัดได้บ่นะคะ มาเบิ่งค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เป็นหมากพริกเครือนะคะ ฟอร์มใหญ่เลย ครูหนูเพียรก็ตัดออกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดออก เพื่อให้เพิ่นแตกพุ่ม เพราะว่าถ้าเพิ่นให้สูงชะลูดขึ้นไปเนี่ย มันจะเฮ็ดให้ล้มนะคะ เนื่องจากว่าเพิ่นเป็นพริกพันธุ์ใหญ่ เฮาตัดเลยค่ะ นี่กำลังออกยอดนะคะ นี่ค่ะ ตัดละเทื่อหนึ่ง ตัดละเทื่อหนึ่ง จากหนึ่งกลายเป็นสี่ยอดเลยนะคะ ต้นนี้กลายเป็นสามยอด ขึ้นมาอีกประมาณฟุตหนึ่งตัดอีกนะคะ นี่ค่ะ ถ้าบ่ตัดสิมีอาการแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ลมมาเริ่มเอียงแล้ว แล้วเพิ่นก็เริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ แต่ว่าทรงบ่ดีนะ ทีแรกครูหนูเพียรคิดว่าจะให้เพิ่นสูงขึ้น ยืนตรงขึ้นไป แต่พอลมมานี่เห็นผลเลยค่ะท่านผู้ชม ก็สิตัดนะคะ แม้ว่าจะเป็นดอกแล้วนะคะ กำลังจะเป็นหน่วยนะคะ ตัดออกค่ะ แต่เฮาบ่ตัดก็จะก่อปัญหาไปอีกแหละ เวลาฝนมาลมมาสูงขึ้นแล้วก็ล้มนะคะ นี่ค่ะ ตัดออกหลายเลย ถ้าเราตัดสินใจตัดตั้งแต่ทีแรกก็จะดีนะคะนี่ ในที่สุดก็ต้องตัดจนได้
เนี่ย ต้นนี้ก็ยังเสียดายอยู่บัดทีนี้ บ่อยากตัดเลยนะคะ บ่อยากตัดเลย กำลังเป็นดอก แต่ว่ามื้อนี้ลมมาเอียงแล้วค่ะเนี่ย เอียงแล้ว สงสัยก็จะต้องตัดออกแล้วค่ะ
ตัดออกเลยนะคะ นี่ ตัดแล้วเด้เทื่อหนึ่ง นี่เป็นเทื่อที่สอง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมบ่ต้องไปเสียดายนะคะ ปล่อยไว้ ถ้ามันมีปัญหาเฮาตัดเลยนะคะ เพื่อให้ได้พริกพุ่มสวยๆนะคะ
พริกต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ครูหนูเพียรบ่อยากตัดเลย นี่ค่ะ ตัดละเทื่อหนึ่ง แต่ว่าต้นพุ่ม ทรงพุ่มเพิ่นก็ยังบ่งามนะคะท่านผู้ชม อันนี้บริเวณนี้เป็นบริเวณที่รับแดดเต็มๆเลยนะคะ ต้นเพิ่นจะแข็งแรงแฮง ก็จะลองเอาไว้เบิ่งสองต้น แตกออกเป็นสองยอดนะคะ แล้วก็มีข้างล่างอีกสามยอดค่ะ แนะนำให้ท่านผู้ชมตัดอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าปล่อยให้ใหญ่ซะก่อนค่อยตัด มันทำใจยากนะคะ นี่ค่ะ ใบหมากพริก มีทั้งกิ่งใหญ่กิ่งน้อยนะคะ ยอดอ่อนนะคะ อย่าเอาถิ่มค่ะท่านผู้ชม เอามาประกอบอาหารได้นะคะ เป็นแกง เป็นผัด เป็นอ่อม เป็นขั่วก็ได้นะคะท่านผู้ชม เอาไปขั่วใส่ไข่ก็ได้นะคะ ได้ยินว่า เพราะว่าเราบ่ได้ใส่สารเคมีอิหยังเนาะ กินก็สบายใจนะ แซ่บนำค่ะ
ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ มีพริกอย่าเสียดายนะคะ ให้ตัดยอดค่ะ ตัดยอดจนกว่าเราจะได้ทรงพุ่มที่สวยงามมั่นคงแข็งแรงนะคะ อย่าไปเสียดายค่ะท่านผู้ชมคะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปนี้มาจนจบนะคะ
นะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตามครูหนูเพียรแล้ว แล้วก็ติดตามผลงานของครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะท่านผู้ชม เพื่อรับเทคนิคใหม่ๆในฮั้วในสวนจากครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ